สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาบอกว่าเวลาเราไปรีไฟแนนซ์เนี่ยมันไม่ผ่านเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะเวลาไปรีไฟแนนซ์แล้วมันไม่ผ่านเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุที่หนึ่งเลยนะฮะสาเหตุที่หนึ่งเนี่ยมันเกิดจากว่าภาระบูโรของเรามันเต็มนะครับภาระบูโรมันเต็มนะฮะ อ่าเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยมันก็จะมีประวัติการผ่อนชำระบูโร หลังจากซื้อบ้านเสร็จเราอาจจะมีการซื้อรถใช้บัตรเครดิตอ่าพอใช้ไปสักระยะหนึ่ง ความสามารถในการผ่อนชำระของเรามันลดลงนะฮะมันเลยกู้ไม่ผ่านอ่ามันเลยกู้ไม่ผ่านนะครับ การรีไฟแนนซ์คือการกู้ใหม่นะครับกู้ใหม่กับธนาคารใหม่อ่ามันเลยกู้ไม่ผ่านนะฮะ สาเหตุที่สอง สาเหตุที่สองเนี่ยคือธนาคารปลายทางเนี่ยเวลาธนาคารที่เราจะไปเนี่ยเขามีประวัติการผ่อนชำระของเรานะครับ มีประวัติการผ่อนชำระของเราอยู่แล้วเขาเลยรู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันมีประวัติการผ่อนชำระที่ล่าช้านะเขาดูกัน ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับ หรือว่า สอง ปีเลยนะครับนะ เขาดูประวัติการผ่อนชำระของเราแล้วเขาเล็งเห็นแล้วว่าไอ้คนเนี้ย มันมีประวัติการผ่อนชำระที่ล่าช้าอ่ามีประวัติการผ่อนชำระที่เลทเนี่ยเขาเลยพิจารณาไม่ตรงไปตามเกณฑ์ของธนาคารอ่ามันก็เลยไม่ผ่านนะ วิธีการแก้ก็ ต้องรอปีหน้านะต้องรอปีหน้าถึงจะไปรีไฟแนนซ์นะต้องรออีกหนึ่งปีถึงจะรีไฟแนนซ์ได้ นะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือใช้วิธีการ retention นะพอเครดิตมันเต็มนะเราก็ต้องใช้วิธีการ retention retention คือ อยู่ธนาคารเดิมนั่นแหละ แต่ขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมา เพราะดอกเบี้ยมันลอยตัวไปแล้วนะฮะดอกเบี้ยพอปีที่สี่เนี่ยมันจะลอยตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เราต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอ่าแต่การผ่อนชำระก็เท่าเดิมนะครับ การผ่อนชำระยังคงเท่าเดิม ระยะเวลาการผ่อนชำระก็เท่าเดิมนะฮะมีอย่างเดียวที่เปลี่ยนไปคืออัตราดอกเบี้ยที่มันเปลี่ยนไปอ่านะครับ นี่คือวิธีการแก้ในการ refinance retention นะครับ ง่ายๆ สรุปง่ายๆ เข้าใจตรงกัน โอเค